ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนดูมีรายได้ไม่เยอะ แต่กลับเก็บเงินได้ ขณะที่บางคนหาเงินเก่ง แต่สุดท้ายก็ไม่มีเหลือ ความลับอาจอยู่ที่วิธีคิดก่อนใช้เงิน คนทั่วไปได้เงินแล้วก็ใช้เลย ซื้อของที่อยากได้ ตอบสนองทันที แล้วก็คอยมานั่งเครียดทีหลังว่าเงินไม่พอ แต่คนรวยเขาวางแผนก่อนเสมอ ก่อนจะใช้เขารู้ว่าเงินก้อนนี้มีหน้าที่อะไรบ้าง เขาจัดงบแบ่งไว้ลงทุน เก็บออม และใช้จ่ายอย่างมีเป้าหมาย ความมั่งคั่งจึงไม่ใช่เรื่องของการหาได้มากอย่างเดียว แต่มันคือการรู้ว่าควรใช้ยังไง เพื่อให้เงินทำงานต่อให้เรา อยากเริ่มคิดแบบคนรวย เริ่มง่ายๆ ด้วยคำถามนี้ก่อนใช้เงินทุกครั้ง ใช้แล้วได้ผลลัพธ์ หรือแค่ได้ความรู้สึกชั่วคราว จะไม่คนรวยวางแผนก่อนใช้ เพราะเขาไม่ได้อยากมีเงินแค่วันนี้ แต่เขาวางเกมไว้เพื่อความมั่นคงในวันข้างหน้า